ระวังด้วยระวังด้วยระวังด้วยมีคลีเบอร์นะฮะอุ้ย จับ ปับปับปับ นี่แน่ เริ่มแล้วครับเวล7มาเนี่ยกลับมาพี่ก่อนสิไปใส่เจ้านี่เนี่ย <laughs> เอายืนนิ่ง อ๋อเล็งอยู่ตายสิครับแบบเนี้ย แบง <laughs> 1,700แล้วนะผู้ชม โอ้โหยิ่งเลทยิ่งแรงนะเนี่ย
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ID เกม รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น item code ID เกมออนไลน์ และบริการใหม่ล่าสุด บริการเติมเกมส่วนลดที่ถูกที่สุด สามารถเลือกเติมเกมยอดฮิตได้แล้ววันนี้ที่ขั้นเทพลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
และในที่สุดเราก็มาอยู่กับ patch ใหม่กันแล้วนะครับผมสำหรับ Thane นะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าลงคลิปไปเมื่อเช้านี้เองนะครับ <laughs> ผมปล่อยคลิป Thane เมื่อเช้านี้นะครับไม่นึกไม่ฝันว่าเซิร์ฟจะเปิดไวขนาดนี้มาลุยกันเลยนะครับสำหรับตาแรกใน patch ใหม่นะฮะท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังเป็นการคัดเลือก rank เล่น7รอบอยู่นะฮะท่านผู้ชม <laughs> โอเคนะฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมนิชาสคนเดิมกับรายการ Just4Game นะฮะวันนี้ดูฝั่งตรงข้ามแล้ว CC ไม่ค่อยมีนะครับผมว่าน่าจะเล่นได้อยู่สำหรับ Thane patch นี้นะฮะ skill 2 skill 1โดนขัดได้แล้วนะครับผมแล้วก็ ผมยังไม่ได้ไปลอง spell ใหม่นะไอ spell ใหม่ที่เข้ามาท่านผู้ชมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับคลิปนี้ขอใช้ sprint ไปก่อนแล้วกันเหมือนเดิมนะฮะ แต่ spell นั้นเนี่ยรู้สึกว่า เวลาเราใช้เนี่ยจะ ลดเรียกว่าถ้าใช้โดนจะฝั่งตรงข้ามจะตีเราเบานะครับแล้วก็ตีเพื่อนเราเบาด้วยเหมาะกับแท้งมากโอเคอัพ2มาก่อนเลยฮะ เดี๋ยวดูดิว่าโดดได้ไกลแค่ไหน อันนี้ตาแรกนะอ๋อ ไม่ก็ไม่ไกลนี่หว่า <laughs> ก็ไม่ไกลก็ไม่ไกลแต่ว่าก็ เฮ้ยแอนิเมชันมันไวอยู่นะท่านผู้ชมโอเค ลองอัพ2มาก่อนเลยครับอันนี้คือตาแรกเลยนะตาแรกเลยนะครับมาลองกันเลย ปกติผมจะอัพ1นำนะอุ๊ย สวัสดีครับพี่หลอดอ้าวโดนนะจ๊ะโดนนะจ๊ะตี ใช้ skill แล้วก็ตีจะแรงขึ้นนะครับนิดนึงนะฮะ โดดอ้าวโดดทำไมโดดไม่ออกใช้ skill แล้วตีนี่เห็นเปล่า ได้อยู่นะ sprint แล้วนะ sprint แล้วนะ ช่วยอุ้ยได้อีกรอบอุ้ยโดนผลัก <laughs> โดดเดี๋ยว อ้าว หนีก่อน โอ้โห เมื่อกี้ mage เราถอยอะ mage โอ้โหคุณ mage ครับคุณ mage น่าจะตาม mage ถอยทำไม ถอยเพื่อถอยเพื่อ แต่ mage เราก็กลับมาได้ first blood นะ แต่ว่าโอ้โหเราตายคุ้มไหมเนี่ยคุ้มอยู่มั้ง <laughs> ลมตายไม่เป็นไร mage ได้ first blood โอเคครับกลับเข้าเลนฮะท่านผู้ชมแนวทางการเล่นก็ยังเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเลยสำหรับ Thane จะเปลี่ยนไปนิดหน่อย เจอ Hayate ด้วย Hayate หลุดไปฝั่งตรงข้ามนะ อะไรล่ะครับโอ้โหเกือบถึงนะแน่ ถ้าถึงนี้มันจะเป็น combo แบบโดดเสียบแล้วก็ไถกลับมานะครับโดดเสียบแล้วไถกลับมาโอเค แบบนี้ไงนี่โอ้โหแอนิเมชันโคตรไวอ่ะดูดิท่านผู้ชม โอ้โหแอนิเมชัน skill 2กับ skill 1มันแบบ combo กันไวมาก แทบมองไม่ทัน มายังไงคนนี้โอ้โหวืดโทษที sorry คิวเรนมวยมาโอ้โหมาเยอะเยอะจัดเยอะเยอะเยอะมากซิวเรา ป่าเราไปจบล่าง โอเคเคลียร์เลนก่อนแล้วกัน ได้อยู่ลิเลียอยู่กลางฮะเขาเอา dark แน่นอนเขาเห็นป่าเราอยู่ล่างแล้ว โอ้โหไม่ทัน โดดเข้าไปน่าจะตายเอง Hayate Maloch สวัสดีพ่อหนุ่มมานี่มานี่ ได้อยู่นะท่านผู้ชมเอามาเจอ Maloch แต่ไม่แน่ใจว่า เดี๋ยวต้องเล่นดูหลายๆรอบนะอันนี้รอบแรกนะครับ ต้องเล่นดูแบบไปเจอพวกแบบซีซีเยอะๆว่าจะเล่นได้หรือเปล่า นะครับเพราะว่า skill หนึ่งโดนขัดได้ละ เอามีเฉยเหรอ มานี่สิครับ เดี๋ยวเจอเอ็กคาลิเบอร์ ฟาดไปเลยไม่ต้องสนโอ้โหเบา 800 <laughs> เบาจัด แต่กลับมาให้เพื่อนผมคิวซะเถิดน้อง มันมีโดด โอ้โหไม่ทัน เราก็มีโดดเหมือนกันเอาโดดไม่ขึ้นทำไมกันมานี่โอ้ย โอ้โหไปโอตายก่อน เบอร์จัดการเอ้ายังไม่ตายเหรอ นึกว่าตาย นึกว่าตาย เอาเดี๋ยวเอ้า เข้ามาทะลุตรงนี้ได้ยังไงโอ้โหคุณมวย โอ้บายแล้วครับเจอแบบนี้ <laughs> skill หนึ่งโดนขัด โอ้โหมวยยกเราไถ่ skill หนึ่งสวน กลายเป็นมวยยก ออกล้างมาก่อนเลยฮะท่านผู้ชมล้างน่าจะจำเป็น โอเค ช่วงต้นเกมเดี๋ยวค่อยไปออก เขามีคิวเลนนะแต่ว่าคิวเลนรู้สึกว่าจะ ไม่ค่อยมาเลนเราเท่าไหร่โอเคงั้นผมจะออกล้าง กลางเกมค่อยไปออกอันนี้ละกันเปิด map นะฮะ คิวเลนไม่ค่อยมาป้วนเปี้ยนเลนบนเท่าไหร่ นะครับรู้สึกว่าเขาจะไปล่างบ่อยเหมือนป่าเรานี่ป่าเราก็เพิ่งมาเลนบนรอบเดียว สวัสดีในพุ่มแน่ๆอุ้ยเกือบโดน มานี่คีปโอเค ระวังด้วยระวังด้วยระวังด้วยมีคลีเบอร์นะฮะอุ้ย จับ ปับปับปับ นี่แน่ แซบนัวอ้าว ไปถึงนู่น อาจจะตายเอ้ยอ้าวคนนี้บ้างไงแม่นางฉีครับกลับเข้ามาในป้อมครับกลับเข้ามาในป้อมจะหนีไปอาจจะ <laughs> ก็ยังลากเมดเราไปได้โอ้โห ยังลากเมดเราไปเฉย ไม่ได้เลยโอเค เนี่ยตีแรงขึ้นนะฮะเวลาใช้ skill มันจะเหมือน Omni Arm นะ ใช้ skill ปุ๊บแล้วก็ตีจะตีแรงติดจุ้ยตีแรงขึ้นแต่ว่าก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับโอเค Maloch ไปนู่นละเดินเช็คป่าแป๊บหนึ่ง แนวทางการเล่นมันไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าผมว่าจากที่เล่นมา5นาทีผมรู้สึกว่ามันสร้างจังหวะได้ดีขึ้น ดีขึ้นกว่าเดิมนะ เนี่ยแล้วก็ไถกลับมาเห็นปะ combo ง่ายๆ ช็อตแบบนี้คือถ้าเพื่อนมารุมฝั่งตรงข้ามก็คือได้เลยนะ โดน เฮ้ย โอ้โหไม่ถึง ตายซะเถิด ไม่โดน บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยบังอาจทำไวโอผมเหรอ ล้าง slow ให้แล้วจ้าจัดการลิเลียน่ากลับมานี่พี่หลอดพี่หลอดนี่ The Lord of the Ring อย่างนั้นเหรอฮะ <laughs> เฮ้ย combo ใหม่โดดเสียบแล้วก็ไถกลับมาเลยนะครับ ปาบแล้วก็ตับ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 แล้วก็ตีเนี่ย500ฮะ เนี่ยปกติเราจะตี170กว่าเห็นปะ นะครับเมื่อกี้ตี500ก็ไม่ได้แรงนะโอ้ไม่ได้ถือว่าแรงนะ500อ่ะ <laughs> ไม่ได้ถือว่าแรงเลยนะ สงสัยต้องรอเลือดเยอะกว่านี้นะฮะเพราะว่ามันจะคิดตามเลือด นะครับมีคนในป่าเป้า เลือดยิ่งเยอะยิ่งตีแรง เอาซี่เอาซี่ อยู่ไหนฮัลโหลมาละ เสียบไถ อู้ไม่โดนว่ะช็อตนี้ ฟาดไปเลยละกันโอเคอ้าว1,100แล้วครับ1,100แล้วครับ เริ่มแล้วครับเวล7มาเนี่ยกลับมาพี่ก่อนสิไปใส่เจ้านี่เนี่ย <laughs> แสบนักบอแสบหลายบอพอไง มวยมามวยมาคิวเลนเฮ้ยเฮ้ยมวยก็มามวยก็มาคิวเลนก็มี คิวมวยก็มา จุ๊บอุ้ยเอ้าสวยเฉยสวยเฉย โดน <laughs> Hayate โดนโดดเสียบ Hayate บอก Thane แพทนี้กระโดดเป็นกบเลยฮะโดดเป็นกบเลย ในนี้แน่ๆอุ้ยไม่ถึง ได้อยู่นะเรามีไอ้นี่เรามีไอ้นี่ เรามีใช้ skill แล้วตีแรง เรามีใช้ skill แล้วตีแรง ได้เปล่าเอากลับมาให้ไบโอ ไบโออ้าวไบโอไปไหน อ้าว ไบโอถอย <laughs> นึกว่าอยู่ใกล้ๆ โอ้ จบแล้วครับ combo <laughs> โอ้ถ้าอยู่ใกล้ๆเมื่อกี้ได้คิวมวยนะน่ะ เฮ้ย Maloch อยากโดดใส่เราละเซ โอเค <laughs> งั้นผมกลับด้วยแล้วกัน โอ้โห เสียดาย เมื่อกี้สวยนะเมื่อกี้สวยมากแต่ไบโอเราเลือดน้อย ก็ไม่ผิดฮะก็ไม่ผิด ก็อาจจะโดนมวยต่อยสวนมาได้ <laughs> เขาก็อาจจะคิดแบบนี้มาลุยกันต่อไปกันโลด Maloch Hayate ได้ตัวโกงไป บอกเลยว่า Thane เราโกงกว่าฮะ Thane เราโกงกว่า ยังไงล่ะ1,300แล้วนะ1,300แล้วนะ เจ็บนะยิ่งเลือดเยอะยิ่งแรง ยังไงคุณมวย สปินก่อนนะครับ ปินก็ยังใช้ได้ดีนะผมว่า นี่โดดเข้าไปเสียบแล้วก็ไถออกมาเลย โอเคเสียเลือดแค่กระจึงเดียวเพื่อความเร็วในการเคลียร์ creep นะครับ เคลียร์ creep โอเค จะกันยังไงล่ะฮือ Hayate ใส่เลยปะล่ะ มีหลายคนไม่กลัวกลัวไม่ได้ใส่ Excalibur 1,400 ไปโอเค โอเคโอ้โห ชิบหาย เมื่อกี้ลาก skill 2รอบ skill ไม่ออกอะไรวะเนี่ย เฮ้ย กูก็ไม่ได้ลากถึงมัน cancel ขนาดนั้นนี่ แน่ๆไม่ออกอีกแล้วอะไรวะท่านผู้ชม <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โห ทำไมลากไม่ออกอ่ะ อีพอจะออกอย่างเงี้ยออกง่ายๆ โอ้โหอะไรครับอะไรกันครับ มีไหมครับเช็คให้ ดักอยู่กับเรากลับก่อนแล้วกันนะเพื่อน ขอกลับก่อยแป๊บหนึ่งโอเค เปลี่ยนแล้วฮะ ท่านผู้ชมเปิด map ต้องมาละกลางเกมแล้วครับ CC เริ่มไม่เป็นปัญหาสักเท่าไหร่ละเราเริ่มถึกนะครับเอามาเปิด map ให้ ไวโอน้องไวโอเราดีกว่าเนี่ยฮะเดี๋ยวโดนล้วงตูดไปเลย นี่โดดเป็นกบเลยครับ cooldown ไม่นานด้วยนะ cooldown แค่แบบ5 วิ ยังไงยังไงอะโดดเป็นกบแล้วก็ฟาดเล่นๆไปเลยโอ้ย เฮ้ยรู้สึกว่า Excalibur มันระยะสั้นลงปะเนี่ย มันสั้นลงนะ มันสั้นลง เมื่อกี้มันควรโดนนะ ปึ๊บ ไม่ได้โอเค โอเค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 เอ๊ะเอ๊ะใครเข้า เอา ทำอะไรออกมาตรงนี้เอาตายเลยฉี กูเล่นอยู่เนี่ย จะมาหาเพื่อนผมไหมอ้าวไม่มา <laughs> นึกว่าจะวิ่งอ้อมมาข้างหลังปะโถปะโถ โอ้โหโอเค ยิงตียิงตียิงอะไรเราตัวยิงตายไปแล้วตี Maloch โดด หลบก่อน ไทยกับโอ้ยวืดอีกแล้วว่ะ sorry ฟาดซะ 1,500โอเคมัน fix damage นะฮะท่านผู้ชม เอาเด้ ปั๊บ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  ได้อยู่นะได้อยู่นะ combo ใหม่ combo ใหม่ ก็ไม่ถือว่าใหม่มากแต่ว่า ผมว่าดีขึ้นนะเนี่ยผมว่าดีขึ้นเยอะเลย เมื่อก่อนคือมันเสียบอยู่กับที่อะนะครับมันเสียบอยู่กับที่แล้วมันก็โดนขัดได้ด้วย skill 2อะเมื่อก่อนนะ ตอนนี้ก็โดนขัดได้แต่มันดีกว่าเพราะว่ามันโดดได้ โดดดึงๆเป็นกบเลยมา อยากจะ Excalibur ใส่จังเลยเอายืนนิ่ง อ๋อเล็งอยู่ตายสิครับแบบเนี้ย แบง <laughs> 1,700แล้วนะผู้ชม โอ้โหยิ่ง late ยิ่งแรงนะเนี่ย นี่ เลือดออกของเลือดเยอะสุดๆน่าจะได้ 2,000 กว่าอยู่นะฟาดทีหนึ่งเนี่ย คุณผู้ชมเท่ามาหลอดปาดเลยฮะแต่ว่ากว้างกว่า โอเค คือจึ๊บปั๊บฮะ มัน นี่โอ้โหโดนผลักกลับผลักกลับผลักมาผลักกลับไปโกง เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โหมันไข เอ้ย1,700 1,700เมื่อกี้ หายาเลือดหายวุบวับ โอเคผม get ละ ผมต้องออกของเลือดมันต้องออกเลือดหมดเลย ได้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 ท่านผู้ชมได้อยู่ได้อยู่ คือยิ่ง late ยิ่งแรงเลย ulti เนี่ย คือมัน fix damage เลย สวยมากเลยเลียวเล่น ลำพะพำพะพำพะปา เอ้ยเยี่ยมเยี่ยมครับผมเยี่ยมครับผมไปกันต่อฮะแนวทางการเล่นง่ายมากๆเลยนะครับ skill 2โดดไปเลย <laughs> รู้สึกว่า mana จะไม่เปลืองด้วยนะไม่ค่อยเปลือง mana ด้วยนะเห็นปะ นี่ใช้ skill ไป mana ลดนิดเดียว โดดข้ามกำแพงก็ได้โอ้โหอย่างเท่อย่างเท่ มีประเด็นกันตรงนั้นเห็นแวบๆไม่คิดว่าพี่บ่เห็นนะจ๊ะน้อง โอเค ลิเลียเก็บบัฟฟ้าไปละ เพื่อน ตี800ตี800ใช้ skill แล้วตีได้800เอง ก็ไม่แรงนะไม่ได้แรงเวอร์ โอเค ปึ๊บ ขวาง Maloch ไว้อุ้ยเอ้าทำไมไม่มา ทำไมไม่มาตามโล่เราเอา1,800แล้ว1,800แล้ว เพื่อนเข้าเพื่อนเข้าเพื่อนเข้าเราต้องเข้าไปรับป้อมให้ผมมาเพื่อรับป้อมให้จ้า มาเพื่อรับป้อมให้ มา โอเคเอ้ยเอ้ยเงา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 อยู่ไหนอ้าว <laughs> นึกว่าจะปาด <laughs> นึกว่าจะมาปาดเมดคิวเล่น อะไรล่ะครับออกมานี่ออกมา <laughs> combo มัน ง่ายเอ้ยไม่โดนเอ้ย combo มัน <laughs> combo มันง่ายขึ้นเยอะเลยว่ะเอ้ย ไม่ต้องถามนะครับผมว่าพี่เล่นเป็นได้เหรอมันปรับ combo มาใหม่เล่นเป็นฮะ Thane ยังไงก็ยังเป็นลูกรักของผม นี่ตาแรกเลยเห็นปะ ตาแรกในการลงแรงเลยเหรียญเงินแท้งมาเลย <laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะเมื่อกี้มีแชร์อัตโนมัติได้เหรอ แชร์อัตโนมัติ ผมล่วงมา Commander 2นะฮะก็เก็บอีก7รอบ ถ้าชนะรัวๆก็น่าจะได้ไป Com 1ประมาณ3ดาว4ดาวแป๊บเดียวก็น่าจะ con ละ รับ damage ไป 70,000นะครับผม ดีขึ้นดีขึ้น มันมีให้กดบันทึกวิดีโอ อ๋อ ระบบ replay แน่เลยใช่ปะอันนี้ผมไปดูมาแล้วนะครับ ถ้ากดตรงนี้ก็น่าจะเป็นบันทึก แต่มันจะบันทึกทับอันนี้เปล่าวะ โอเค เดี๋ยวผมขอตัด ตรงนี้ก่อนแล้วกันปึ๊บแล้วค่อยกดบันทึกไปดูในเกมนะครับ เอาละครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวิธีการเล่น Thane patch ใหม่นะครับ ก็คือ combo มันคล้ายๆเดิมเลย <laughs> ไม่เปลี่ยนอะไรมากมายนะครับ จาก patch ก่อนเนี่ยใช้คำว่าเป็นตัวธรรมดา เป็นตัวธรรมดานะครับ แต่ patch นี้ผม อันนี้ความเห็นส่วนตัวของผมนะฮะที่เล่นเมื่อกี้นะ แล้วผมเป็น main Thane นะ ผมรู้สึกว่าเก่งขึ้นนะครับ จากธรรมดากลายเป็นเก่งขึ้น แต่ไม่ได้โกง ไม่ได้โกงนะครับ เพราะว่า skill หนึ่งเนี่ยโดนขัดได้นะฮะ กระโดดไปใส่มวยมวย uppercut เรา โอ้โห skill หนึ่งเราหายเลยเห็นปะ <laughs> เมื่อก่อนคือมวยไม่สามารถ cancel skill หนึ่งเราได้นะฮะท่านผู้ชมนะ ตรงนี้ก็สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะฮะ แต่ว่ามันก็ดีที่ ได้ cooldown กลับมาครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ตรงนั้นมันไม่เป็นประเด็นนะฮะ เพราะว่ามันจะให้เรา เนี่ยจากที่เล่นมาเนี่ย จากที่เล่นจบมาเนี่ย ความรู้สึกก็คือมันจะให้เราทำ combo ใหม่ไว้ก็คือโดดไปเสียบแล้วก็ไถกลับมา ซึ่ง2 skill เนี้ย skill 1กับ skill 2เนี่ยท่านผู้ชมมันแอนิเมชันไวมากเลยเห็นปะคือมันโดดเสียบปุ๊บแล้วมันไถกลับมาได้เลยนะครับ มันจะเป็น <laughs> ฝั่งศัตรูแบบขยับไม่ได้เลย ถ้าเขาไม่มี CC มาขัดเราเยอะๆนะครับ โอเค อันนี้เป็นเกมแรกนะฮะ ซึ่งเราต้องเอาไปเล่นหลายๆเกมดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นรัวๆเลยนะฮะ เดี๋ยวจะหาคลิป เจอตัว CC หนาๆมาให้ดูแล้วกันนะครับ มันจะเล่นได้หรือเปล่านะฮะสำหรับ Thane นะครับ คลิปนี้ก็คือเกมนี้ฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยมี CC นะครับ มันก็เลยพอเล่นได้พอถูไถได้นะครับ เพราะว่า CC เขาแบบเป็น Maloch คนเดียว ซึ่งถ้าเขาไม่โดดเขาก็ไม่มี CC <laughs> โอเคนะครับ ก็เฮ้ยผมว่าเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นนะครับ ไปลองเล่นดูนะฮะอ่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฟักซับฟักฟักไลค์แชร์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่บ๊ายบาย